มาเด้อ
ส่งมอบความสุขด้านหน้าเวทีครับ
สูสู มื้อนี้วันเสาร์อยู่บ่ว่า วันเสาร์อาทิตย์บ่
เออ
โอ้ยกะสิอิจฉาแต่คนบางคนแล้วเนาะสู นัดผู้สาวไว้ นัดผู้สาวไว้เว้ย
มาแม่สูเร็วๆอุ้ยสิพาไปรอนี่เสาร์อาทิตย์
นั่นนั่นมาแล้วเฮ้ย
เอา
เขามักโต
สูไอ้ายหม้อปลายตัวนั้นน่ะอุ้ยนั่นเด้
มึงมักจากคนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้สาวข้างเด็กคืออ้วนแถวว่าอีเสือเหลือง
เดี๋ยว แต่ว่าฉันได้ยินว่ามีผู้หนึ่งเด้นัดผู้บ่าวไว้นี่
แต่นายคนนัดกันเนาะวะ
คือสิบ่ต้องบอกดอกว่าบิดว่ามันเกี่ยว เฮ้ยมันบ่เคด้วยนัดผู้บ่าวไว้เด้เพิ่นนี่
เอาจังไดดีเฮา
ไปแม่
นัดเขาไว้กับไปตัว คือสูคือไป
มันแม่นบ่ล่ะ
คือไปก้อนเอาก้อนเอาก้อนไป
ไอ้ตุ้ยมาดนแล้วบ่จ้า
มา แต่ดนเหรอครับ น้องเคสกินข้าวแล้วบ่ครับ
ยังบ่กินจ้าอ้ายล่ะกินแล้วบ่
ไอ้กะ กินต้มมาม่าแล้วครับ
ที่แม่นเขินกันคือเนาะ
มื้อนี้น้องเคสว่าสิไปไสเกาะ
อันลูกเฮามันก็สิเรียนต่อทางใดล่ะ
ใจเย็นๆพ่อ ใจเย็นๆพ่อใจเย็น
เอา
พ่อ
สู
พ่อผู้ใหญ่ใจเย็นๆโอ้ยกูยังเจ็บแอวอยู่
บ่อันมันบ่คือบ่เมื่อเมื่อซ่านตัวแต่ว่าลูกเฮาอยู่ไส
กะวันหยุดพ่อเสาร์อาทิตย์ไก่เขาไปเรียนน้ำมูน้ำพวกแน่เจ้ากระได
บ่ กลับมาให้อ่านหนังสือสิไปเรียนได้หยังเรียนบ่ได้เงิน
โอ้ยใจเย็นๆพ่อเป็นไห้เนาะเดี๋ยวนี้ให้มีประชุมอยู่นี่
ประชุมเดี๋ยวจังไปลูกเฮาอยู่ไส
เออกันละ
เอา มาพี่
พ่อมานำครับ
เฮ็ดหยัง
มานี่ลูกน้องเคสย้ำมาลูก พ่ออย่าให้ลูกแห้งหลายนั่นลูกย่านนั่นน่ะ ย้ำมาอีหลาพ่อมีน่าสิบอกน้ำหน่อยพ่อสิไปประชุม
เห็นบ่นี่สุดพยาบาล สุดพยาการพร้อมยืมมานี่ ของแท้เล่นเปรียววังไว้ดังนี่ ไปทั้งพี่ไปทั้งพี่ไปอยู่ข้างแม่มึง
เอา
หีเขี้ยวคือแม่มึงเนาะ
เอาคุณผู้สร้างว่าแท้
โอ้ย นี่บ่มูสัว
สวัสดีครับพ่อ
เออกองไว้หันละ
พ่อบอกน้ำดูดน้ำเต่ามันมวนเนี่ยโอ้ยเขาก็เป็นเด็กน้อยเขาบ่ฮู้จักหยังดอก
ซุ่มนี่บ่ไปหาอันอ่านหนังสือติ
อ่านอยู่ค่ะพ่อ ผ่อนคลายค่ะผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
จ้า
โอ้
เอาอยู่บนตัว
อีหลาจะไปเรียนน้ำมูลติลูก
จ้า
ไปเรียนแล้วก็ฟ้าวเมื่อเด้อลูกเด้ออย่าให้เกินบ่าย4 โมงเพราะว่าพ่อเพิ่นสิให้เด้
จ้า
บ่ฮอด4 โมงแลงแล้วบ่าย 3 ครึ่งก็มาแล้ว
แม่นบ่พ่อ
เออ
เออเขาก็สิไปเรียนน้ำกันซื่อๆหั่นล่ะ
พ่อแม่เขาก็เป็นตาหึงแต่สู
ให้แบบเลย
พ่อเขาเป็นตาห่วงคักแม่แท้
พ่อเพิ่นมานำลูกเพิ่นไหม
ไปมักกันก็ไอ้ตุ้ยสัมบ่ลูก
ผู้ใด ไผมากัน
บอกไปถามลูกซื่อๆแหม
ผู้ใดมากัน เนี่ยมากับบักกันเนี่ย
เอาถามลูกแหมกำลังสิถามก็บ่ทันบอก
หยุด
เอา
มากันเตะสองคนนี่
อ้ายเขามาติว
แมนบอ
อ้ายเขามาติวให้
เป็นหูกันครับพ่อคือส่งหวงคักแท้
ปาติโท มึงเป็นผู้ใดนี่ลูกหมอลำซิ่งซื้อดัง มึงมีนาจากใครสิมาเอาลูกกู
บอกไปเลย
ก็ มีบ่หลายดอกครับพ่อ
อย่าสั่นบ่เป็นไฮโลอยู่ซื่อๆ อย่าสั่น ซื้อหยังนี่
ซื้อตุ้ยครับ
มักเขาบ่
ก็ มักอยู่ครับพ่อ
ใส่เบิ่งลายมือดู โอ้ย หำหน่อยตัวนี้
วาย
มันก็สิหำหน่อยคือลูกพี่มันตัว
บอ เรียนหนังสือมันจบก่อน
เขาก็เรียนนั่นล่ะเขาก็สิ คุยกันซื่อๆโอ้ยเจ้าก็เป็นไห้เขาเนาะพ่อผู้ใหญ่
อย่าให้กูเห็นนะว่าสูมาหากันอีกนะ
ให้ผมคบกับลูกสาวพ่อเถอะ
ฮะ ยังก่อน
ให้ผมคบกับลูกสาวพ่อซะ
<laughs> ตีนกูนี่สิมาคบกับลูกสาวกู
พ่อคือเจ้าก็ส่งหวงคักแน่แท้
ใจเย็นๆพ่อไปใจไปมันสิกลายเวลาเดี๋ยวปะซุ่มเดี๋ยวปะซุ่ม
บ่ไปน้องเฮาติ
ลูกเขาสิไปผ่อนคลายวันหยุดเจ้าก็เป็นไห้คักหลายพ่อเอ้ย
ฝ่ากมันจะลูกเด้ออย่าให้พ่อได้โทษน้ำนะ
จ้า จ้า
ไปพ่อ
พ่อผู้ใหญ่สิบ่หายบ่สู
อีหลาฟังความเด้อนั่น
อย่าเฝ้าถูกแล้วมันสิถือกเล่า
อีหลาอย่าไปหาหลอกนุ่นนอกลู่นอกทางเด้อลูก
จ้า
ฝ้าวเมื่อเหตุการณ์บ้านละก็อ่านหนังสือ
มาแม่มันตัวดีคือแม่นั่นแหละ
ฝ้าวเมื่อได้อลูกเด้อ
มามามา
พ่อคือส่งหวงตัวแท้ละ
เราหายซื่อๆดอกอายเราบ่ว่าดอก
รับได้ก็รับรับบ่ได้ก็ต้องรับคือเก่าเพื่อหักสองเฮามันสิก้าวไปต่อนำกันความหักสองเฮามันก็ซ้ำความหักบ้านบ้าน
ความหักสองเฮามันก็ซ้ำความหักบานบาน โอ้ยเกินดี
นั่น
ขอบคุณครับผม
แก้ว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 เอามาอีกแล้ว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 
มัน 6 โมงแรงแล้ว พวกสูสีมาหักบ้าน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 อีหยังอยู่นี่
เดี๋ยวพ่อใจเย็นก่อนครับ
มาเดี๋ยวนี้มานี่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 มึงสิมาหักบ้านบ้านอีหยังมัน
ปลาซุ่มแม่พ่อปลาซุ่มมาทันแล้วอยู่โอ
6 โมงแรงแล้ว โอ้ย
้ยกูละแลนน้ำบัดเนี่ย
สิมาหักบ้าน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 บักกอกกูนี่
เราหายซื่อๆดอกเราหายซื่อๆดอก
6 โมงแรงแล้ว
ให้ลูกให้เต้าก็ขึ้นพ่อเจ้าของได้ไหมล่ะ
ตอนไหน
กลับมาตะฟินแลนด์ก็ร้องเพลงนี่ละจีบกูตะกี้
เจ้าใจเย็น
มันบอกคือกันลูกเฮาบ้านไงไม่เฮาเอ้ย
ใจดีสู้เสือใจดีสู้เสือ
แม่นบอก
เออ
เป็นการแสดง
การแสดงบอก
มันเป็นการแสดง
อันนี้ตอนเที่ยวไหนนี่
นะตอนแรกอีพี่หนึ่ง
ตอนแรก
แมน ส่วนนะพี่น้อง
ขอบคุณครับผม
ไหนน้องตุ้ยกับน้องเคสเอามาเอารางวัลกับของใครคะ
ของใครจากที่ไหนประเทศไหนครับเนี่ย
พี่เมย์
พี่เมย์
พี่เมย์ค่ะ
ประเทศอะไรประเทศไทยบ่
ให้น้องตุ้ยด้วยพี่เมย์จากประเทศนี่อย่างละสัวอ่านก่อนอ่านบ่ออก เอินประเทศนั่นแหละประเทศนอก
มา
โอเค
มาอันบอกมาจ่าน้ำพี่น้องซะก่อน
มา อันซุ่มมูกะคักเนาะซุ่มมูน่ะนา
เออ
เสียว่าสันเอ้ย นะ แล้ววังอีนี่เขินบาสันก็บักอันนั้น
มีผู้เฒ่าผู้ลังคนกับฟินอยู่หลังเวทีอยู่
บ่แม่นรุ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 ่นเออรุ่นว่าเพิ่น
อ๋อรุ่นบ่ ถือขี้บ่
ถือขี้บ่
อันนี้ก็รุ่นทั้งอัน
เออเกือบตกล่อง
ได้อยู่
กำลังสิหนีขี้ขอก็เลยดึงกลับมาในจักหน่อย
เราไม่ได้ขายเสียงเราขายความน่ารักไง
อ๋อเหมือน
คันขายเสียงฉันว่าได้ว่าอยู่สุมือนี่ดอก
แม่น
ฉันไปอยู่ผลแล้วทัด ทางวัดผลแล้ว เออ
เอาเจ้าของเป็นบรรทัดฐานไม่ได้ขายเสียงคือบางทีนะคะเฮากะบ่ได้เก่งมาแต่เกิดเนาะก็มีต้องพัฒนาไปเรื่อยๆแต่ว่าขอให้มีใจรักในด้านงานศิลป์
อ่า อ่า ครับ ครับ
ศิลปินที่จะซื้อออกไปพี่น้องในเบื้องในติดตามนะคะเป็นจังไดเป็นจังไดอีหนู อีหนูเอิญอีหนูเป็นคนเอิญร้านว่าอีหนูเขต
อืมอีหนู
เป็นจังไดละบักหนูตุยโอ้ บักหำตุย
มันบ่ทันอัน มันบ่ทันเศร้าติ่งตำอยู่
จัน
สั้นบ่
อันนี้ถือว่าขึ้นเวทีครั้งแรกเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผม
ปกติก็อยู่หลังเบื้องหลังถ่ายทำเนี่ยคนนี้นะถ่ายทำ
แมน
MV บักปอบทางคนนี้
ค่ะ
ครับ
เป็นคนกำกับแล้วก็ถ่ายทำแล้วก็
ใช่
เกตซีบอก
ทุกอย่าง
ครับ
เออ
ทุกอย่างทุกขั้นตอนเลยนะคะเนาะก็บางคนถามว่าร้องแค่นี้บ่ไม่นะคะยังมีการแสดงอีกแต่ว่าไม่ใช่ชุดนี้น้องต้องไปเปลี่ยนชุด
เก่งมากเลย ชุดอะไรอ่ะ
บ่บอก
อุ้ย เสื้อผ้าอีกแล้วบ่
เซอร์ไพรส์นะคะ
โอ้ย
แต่นี่คือเรียกน้ำจิ้มคือเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นการแสดงน่ารักน่ารักนะคะต้องขอบคุณผู้บ้านฟินแลนด์นะคะที่คิด
อ่ะ ครับ จะ
story นะคะเรื่องนี้เนาะเป็นคน create ซอยกันว่าเราจะทำยังไงให้แบบ FC ได้ดูความน่ารักของน้องทั้งสองคน
ครับแล้วก็EP ต่อไปก็จะเป็นอยู่ที่วันที่12เดือนหน้าเนาะ
ค่ะวันที่12วันเกิดปัจจุบันฟินแลนด์ยิ่งจะมีเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ทั้ง
เออ 12 มิถุนายนเนี่ยคือสามารถจองตั๋วพวกนี้โอนได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะจองตั๋วได้พรุ่งนี้โอนได้เลยเอาเป็นมื้ออื่นช่วงแรกนะคะพรุ่งนี้ช่วงเย็นเนาะให้โอกาสแอดมินได้นอนบ้างอะไรบ้างนะคะ
ครับ ถ้าตอบช้าทักไปด่าพี่เอเลยอาจารย์อะ ทักไปด่าเลยเขาดึงเขาซ่านั่นทักไปด่าเราเลย
ทักไปด่าพี่เอแต่ว่าแม่ยายแอนเป็นคนรับหน้าแล้วป่ะเนี่ย
<laughs>
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้น้องตุ้ยแล้วก็น้อง
ครับ
ครับ
เคส ไปเปลี่ยนชุดนะคะให้แบบว่าคลายความตื่นเต้นลงนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยมาจวดกันต่อโอเคนะคะ
อ่า
ครับขอบคุณครับผม